ที่พี่เรียกมาวันเนี้ยพี่อยากรู้ว่าปี สองพันยี่สิบหก อยากทำอะไร
อยากถูกหวยแล้วลาออกค่ะ
โอเค งั้นพี่ให้ออก
ล้อเล่นค่ะ หนูอยากไปเที่ยวรอบโลกค่ะ จะได้มีแรงกลับมาทำงานไง
พี่ขออย่างเดียว ลาไปเที่ยวต้องพกคอมไปทำงาน แล้วก็อย่าลืมพกบัตรเครดิต KTC ไปด้วย เพราะมีโปรตั๋วเครื่องบิน โรงแรม กิจกรรมเที่ยว รถเช่า ประกันเดินทาง โอเคนะ
หนูพกไปแค่บัตรได้ไหมคะ ปีนี้หนูอยากสุขภาพดีหุ่นแซ่บจะได้ทำงานให้บอสได้เยอะๆ ว่าจะเข้าฟิตเนสเล่นโยคะตีแบดกิน clean ค่ะ
clean
ค่ะ
อืมถ้าเรื่องสุขภาพเนี่ย พี่แนะนำบัตรเครดิต KTC เพราะมีโปรฟิตเนส อุปกรณ์กีฬา อาหารคลีน งั้นปีเนี้ยพี่ไม่ให้ลาป่วยแล้วนะจ๊ะ
ปีนี้อยากสวยให้สุดหน้ายุงผิวกระจก จะได้เป็นหน้าเป็นตาให้กับบอสยังไงล่ะคะ
สีนี้สวยไหมคะ จ้า พี่อยากบอกว่าบัตรเครดิต KTC มีโปรคลินิกเสริมความงาม ร้านเครื่องสำอาง สวยได้เลยไม่ต้องรอโบนัส
ทำไมล่ะคะ
ปีนี้ไม่มีโบนัสจ้ะ
นั่งทำงานทั้งวันหลังจะหักอยู่แล้ว
อะไรนะ
เปล่าค่ะ หนูอยากเก่งขึ้น อยากเรียนภาษาเรียน เอ ไอ อยากอ่านหนังสือให้มากกว่าแปดบรรทัด หนูอยากเป็นบอสค่ะ
ฮะ
หนูอยากเป็นลูกรักบอสเฉยๆค่ะ
อ๋อ เรื่องเรียนพี่สนับสนุนนะ บัตรเครดิต KTC มีโปรร้านหนังสือคอร์สเรียนก็มี โอ๊ยแต่ก่อนจะไปเรียนพี่ว่าไปกายภาพบำบัดก่อนไหม โปรก็มี
ปีใหม่นี้อยากทำอะไร บัตรเครดิต KTC ก็ support ได้ โปรเพียบไปไหนก็เจอ ใครยังไม่มีบัตรรีบสมัครเลย